เตือนภัยมาอีกแล้วนะครับ คราวนี้สายหมูจุ่มปิ้งย่าง มีความเสี่ยงสูดดมก๊าซพิษ อาจทำให้เสียชีวิตได้นะครับ รู้หรือไม่ครับ ควันจากเตาถ่านที่ประกอบอาหารหลังจากการเผาไหม้แล้วทำให้เกิดควันไฟ ซึ่งมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์กระจายออกมา ซึ่งก๊าซชนิดนี้นะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่น เกิดขึ้นจากการเผาไหม้คาร์บอนที่ไม่สมบูรณ์ในเชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างเช่นถ่านไม้ ถ่านชาโคล หรือเชื้อเพลิงอื่นๆครับ หากเรากินเมนูหมูจุ่มหรือปิ้งย่างด้วยเตาถ่านในพื้นที่ปิด อย่างเช่นห้องจำกัดห้องแอร์หรือห้องที่อับทึบ การระบายได้ไม่ดีทำให้เกิดควันไฟ เมื่อสูดดมเข้าไปเอาก๊าซทั้งสองชนิดนี้เข้าไปด้วยนะครับ อาจทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจน หมดสติหรือเสียชีวิตได้ ซึ่งเป็นอันตรายไม่ต่างจากการรมควันในรถยนต์นั่นเองครับ ซึ่งผลกระทบต่อสุขภาพของคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์นั้น มีตั้งแต่ปวดหัว วิงเวียน หน้ามืด ไปจนถึงชักเกร็ง หมดสติ และเสียชีวิตได้นะครับ และผู้ที่มีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ก็จะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายได้ง่ายกว่าคนปกติ และหลังจากนี้นะครับ ถ้าเลือกร้านอาหารประเภทจิ้มจุ่มหรือปิ้งย่าง ก็อย่าลืมคำนึงถึงการระบายอากาศที่ดีด้วยนะครับ จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเกิดภาวะเสียชีวิตจากควันพิษได้ครับ